พี่น้อง เนี่ย เสียงเขาพ่นยุงพี่น้องเอ้ย มาแต่ธุระไปอำเภอมาครับ ได้ซื้อบักพริกนำนะครับผม แล้วก็มีหัวหอมนะครับ หอมแดง ไปธุระมาพี่น้องมื้อนี้ กำลังลงจากรถมาก็มาถ่ายคลิปนะครับ มื้อนี้ก็สิมาได้ไปซื้อหินมานำนะครับ หินลับมีดพี่น้อง หินลับมีด โอ้ นะ เห็นปะ หินกาบเพชรนะครับ โอ้ ฝนหินเข้าเด้พี่น้อง เคยใช้อยู่ ไอ้หินรุ่นนี้นะครับ แต่ใช้โดนแล้วล่ะ มันเสีย ใช้ได้หลายปีเด้พี่น้อง หินตัวนี้ หินกาบเพชร มีแหนบ โอ้ มีด้ามเสียมหน่อย <laughs> ไว้ได้ขุดขี้โปมจักหน่อยพี่น้อง
ขุดจิ้มเห็ดปวก
จิ้มเห็ดปวกก็ได้นะ เออ กับหนีบ นี่คือเอิ้นอิหยัง
กิ๊บ
กิ๊บ กิ๊บตัดด้ายนะครับ กิ๊บ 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 นะครับ มื้อนี้ได้จักอย่าง สามสี่อย่าง ห้าอย่างนะครับ มีพริก มีหอม มีหินฝนมีด แล้วก็กิ๊บ แล้วก็เสียมน้อย <laughs> โอ้ นะครับ โอ้ย มื้อนี้แดดแฮงๆ เลยพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็สานไอ้ฝากองข้าวนะครับ ตัวฮองฝากองข้าว ลายสอง เห็นปะ ลายงามๆ ลายสวยๆ หอมไม้ไผ่ ตัวนี้เอาไม้ไผ่ฮองไว้นะครับ อยู่ด้านใน ใต้ฝา ได้สองนะครับ ตัวนี้พับเรียบร้อยพี่น้อง เนี่ย มันจะเป็นสองชั้นนะครับพี่น้อง สองชั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เนี่ย สองชั้นนะครับ เรียบร้อยฝา
ข้าวคั่วยุง
ข้าวคั่วยุง มีฮอดข้าวคั่วยุงพี่น้องเอ้ย เอาไว้ซอย เอาไว้ใส่ก้อยก็ได้ โอ้ บ่แม่น เว้าหยอกนะครับ หยอกๆ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ครับผม เป็นกำลังใจให้กันสู่ผู้สู่คนครับผม กำลังใจให้ผู้ใหม่ผู้เก่านะครับ กำลังใจให้กันครับ เลิฟๆ ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย